กลับแซม่มีมีจะคิดถ้าคิดน่าคิดเอาสิพาทุกคนไปซื้อมักสตอปปะลีงามเลยโดนอยู่นอกกลับละเส่บกลับละแซ่บเอเอาเลยเอาเ โคโลเซนโคโลเซนเอาเลยเป็นไงเยอสากกล้องนั่นมาเอ้กล้องนี้มามอ้ิ้นฮอ่่อือกล้องละสนเป็นคนฮาคิดงามคิดนี่เขาอันอันเอินบ้านนี่ก่อนเนี่ยมีบ้านอะโฮเมือูนนโหมคูนอยู่วะนี่ กดใจกดใจขี่ลงไปได้นน่ออนอนแบบนี้อ่ะอืมกดนลยดิอืมอันนีนน้น้ำในนี้ท่อน้ำในนี่หน่อยนี่เขาเห็นเป็นหูสองข้างขาบรได้เชิญกลางเครื่องไหมถ้าสองข้างมันเต่อยลงนี่ทุกคนกว้างงามสตรอเบอรี่กับบ้านอยู่นี่นะ่ะหน่อยใหญ่ดได้บาทได้โอ๊นี่ เหมโอนลูกนี่จะได้เี้ยของน้ำทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวบัดครับมาค่อยจิงเหาแล้วก็จิงกว้างเออค่จะค่อยไปเวียกก่อนแายเป็นกิโลปะกับแซมนีมีจะคิดคิดคิดไป